สวัสดีและกาทักทายเด้อนะครับพี่น้องยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่อำนาจเจริญหกล้อซิ่งนะครับทางด้าน YouTube เด้อนะครับพี่น้อง เฮายังอยู่กันหมองเก่านะครับพี่น้องกับอ่างเก็บน้ำชลประทานหนองสางใหญ่เด้อนะครับอำเภอเมืองสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานีเฮานี่แหละนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งรถขุดอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ สำหรับ JCB นะครับ เจ เอส สองสองห้า เอส ซี นะครับ ทำการโกยขี้ตมนะครับ กับทีมงานล่อพาณิชย์เด้อนะครับพี่น้อง เป็นรถของทางด้านทีมงานล่อพาณิชย์นะครับ เป็นขั้นเดียวกันเด้อนะครับที่ไปซอยซานี่ขั้นที่จมน้ำนะครับพี่น้องเป็นขั้นเดียวกันนะครับ เปลี่ยนนะครับมีเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนโซเฟอร์นะครับพี่น้อง <laughs> เปลี่ยนนะครับผู้นั้นโหดเกินนะครับ เปลี่ยนคนขับแล้วนะครับ เลยขีดต้มแต่เศร้าๆผลนะครับพี่น้องสำหรับ JCB เฮานะครับ เจ เอส สองสองห้า เอส ซี นะครับ เอาบุงกี้คือมีหา ชี้แขวบาทเนี่ย โอ้ยเสียแขวหนึ่งนะครับพี่น้อง เหลือสี่แขวนะครับอีกแขวที่หาเหลือแต่เหงือกนะครับ แขวบ่มี <laughs> อ้าวฟันหลอแล้วนะครับ ภาพอาชีสั้นๆแน่เด้อนะครับพี่น้องประธานอภัยพี่น้องหลายๆนะครับ อุปกรณ์ถ่ายทำบ่ทันมีเด้อนะครับ ผมจับโทรศัพท์ถ่ายแขนๆเลยนะครับพี่น้อง อาจสิมีสั่นแน่น้ำเด้อนะครับ ส่วนทางด้านข้อมูลในตัวรถนะครับผมกับว่าท่านมีเด้อนะครับพี่น้อง เบิ่งตัวรถขาวๆไปซะก่อนนะครับ เบิ่งรูปลักษณ์ภายนอกไปซะก่อนเนาะนะครับพี่น้องคือสิว่ากันเนาะนะครับ เป็นการเด่นขี้ตมนะครับ โกยขี้ตมแต่เช้าๆพุ่นละนะครับ ลุยงานตั้งแต่เช้าๆนะครับ บรรยากาศหลังฝนตกนะครับเมื่อคืนฝนตกแล้วนะครับพี่น้อง เมื่อคืนฝนตกหนักเลยนะครับสำหรับหนางานหนองสางไงนะครับอำเภอเมืองสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ส่วนอีกฝากฟังทางหนึ่งนะครับเป็นแคทเทอร์พิล่านะครับเป็นทางด้านแทรกเตอร์นะครับพี่น้อง ดี หก จี สอง เอ็กซ์ แอล นะครับเป็นรถทางทีมงานล้อพนิษอีกขึ้นกันนะครับ แต่ทำการใหญ่เข้ามาในสายงานเฮาซีหามือแล้วนะครับ ส่วนฝั่งข้างหลังนี่เป็นขั้นที่ไปซอยขึ้นกันนะครับซอยซานี่ขั้นที่จมมือนั่นแล้วนะครับเป็นโกบิโก้ เอส เค นะครับ สองร้อยมาร์คไฟนะครับพี่น้อง จอดนะครับพี่น้องมื้อนี้ ยังไม่ได้ทำงานนะครับ มีแต่ เจ ซี บี เฮานะครับลุยตาเสาเลยนะครับ เด็กขีดต้มแต่เช้าๆฝนนะครับอ้าวสู้กันไปครับงานหนาฝนเนาะนะครับเห็นยากแน่นะครับ ฝนตกมาสองสามคืนแล้วนะครับน้ำก็ไหลพอสมควรนะครับพี่น้อง ส่วนฝั่งทางด้านผุ่นเป็นเครื่องสูบน้ำนะครับ ฝ่าเรื่องระบายน้ำออกนะครับพี่น้องเพื่อสิได้ทำการขุดหลอกต่อนะครับ เป็นในสายงาน เจ็ดพันห้าร้อย ไร่นะครับโดยประมาณนะครับของกรมชลประทานนะครับ หน้างานสุดลูกหูลูกตานะครับพี่น้องโอ้แนมทางใดกับบสอดนะครับมันใหญ่แห้งนะครับ พื้นที่ เจ็ดพันห้าร้อย ไร่โดยประมาณนะครับ คุณนะนะครับโอ้สุดลูกหูลูกตาครับ เบิ่งลักษณะภายนอกไปสักก่อนนะครับสำหรับรถขุดเฮานะครับข้อมูลก็ยังท่านได้มีเลยนะครับ เป็นช่องน้องใหม่นะครับพี่น้องฝากติดตามนำเด้อนะครับทางด้านอำนาจเจริญหกล้อซิ่งนะครับทางด้าน YouTube เด้อนะครับ ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนำแน่นะครับ กดไลค์ให้นำพร้อมเด้อนะครับ งานหนาฝนนี่อุปสรรคหลายนะครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นทางด้านรถดำแน่นะครับฝนตกแน่ก็แล่นบ่ได้นะครับพี่น้องเดี๋ยวกับมือตกทางนะครับโอ้หลายอย่างนะครับ ฝนตกถนนลื่นนะครับแล่นกะลำบากนะครับต้อง เอารถ เกตนะครับมาเสียบทางซะก่อนนะครับเอาขีดตมออกให้เบิดนะครับพี่น้องให้ทางแห้งๆจักหน่อยพุ่นละนะครับคอยสิแล่นได้นะครับสำหรับทางทีมงานหกล้อนะครับ ส่วนทีมงานผมก็จอดนะครับมื้อนี้ ยังบ่ทันได้ทำงานนะครับ บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดได้ตอนใดนะครับพี่น้อง อาจสิเป็นมื้ออื่นนะครับคันฝนบ่ตกมาอีกนะครับพี่น้องโอ้หน้าฝนเนาะนะครับ หาฟ้าหาฝนห้ามกันไว้นะครับพี่น้องปล่อยฝนตกก่อนแล้วนะครับ คันบ่ตกมาแท้ๆก็บ่ได้กินข้าวได้ครับพี่น้องข้าวสิตายก่อนนะครับบ่มีน้ำขังนะครับพี่น้องโอ้หลายแนวนะครับ ฮอดเวลาทำการเพิ่นแล้วนะครับฤดูฝนก็ได้ มาเบิ่งการทำงานนะครับของรถขุดนะครับมื้อนี้ เจ ซี บี นะครับ เป็นรถฝั่งทางยุโรปนะครับพี่น้อง สำหรับ เจ ซี บี เฮานะครับ ดากดำนะครับสำหรับ เจ ซี บี ตูดดำนะครับ แท็กฟังซ้ายอยากส่งย่านๆนะครับพี่น้อง ส่งบ่ตึงบ่ตึงนะครับ ส่วนแท็กฝั่งซ้ายนะครับสำหรับ JCB เฮานะครับ อยากเป็นย่อนย่อนย่อนแห้งนะครับ เป็นการโกยขี้ตมนะครับตันตันทางน้ำไว้นะครับเปิดทางน้ำออกนะครับ สงสัยสิตั้งเครื่องสูบน้ำอีกนะครับหม้องนี้ สันนิษฐานว่านะครับ เอานะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับนี้ซะก่อนเนาะนะครับพี่น้อง สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปซะก่อนนะครับ ใครที่เขามารับชมแล้วครับอย่าลืมกดติดตามให้ให้ในเด้อนะครับพี่น้องทางด้าน YouTube อำนาจเจริญหกล้อซิ่งนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามให้นำแน่นะครับ สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องไปซะก่อนนะครับลากันไปด้วยนะครับกับเจ้า JCB นะครับ JS สองสองห้า SC นะครับเอานะครับลากันไปซะก่อนนะครับคลิปหน้าคลิปไหนมาพอกันใหม่นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ